สวัสดีค่
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ะแม่ปานีใหญ่พินโยค่ะ
ะ
แม่ประจันสิงห์มาแก้วค่ะ
ขอแนะนำตัวนะคะ ชื่อกิติกรวิบูลย์อาจค่ะ
ดิฉันนางสาวพัชรพรโพสีค่ะ วันนี้เราเป็นตัวแทนกลุ่มแปรรูปผลิตภัณฑ์ จากตำบลวังเพิ่มค่ะ
จะมาทำสบู่น้ำนมข้าวกันนะคะ ก็มีก็จะมีข้าวก่ำภูเขียวกับข้าวมะลินิลสุรินทร์ค่ะ อุปกรณ์ก็จะมีกลีเซอรีนหนึ่งกิโลค่ะ แล้วก็แม่พิมพ์ แล้วก็แอลกอฮอล์น้ำหอม ผงฟอง น้ำนมแพะ เกลือค่ะ แล้วก็ซีลแรปค่ะ เราเข้าสู่กระบวนการผลิตกันเลยนะคะ
วิธีทำนะคะ มีดังนี้ก็เอาน้ำ
เตรียมน้ำนมข้าวโดยการนำข้าวไปล้างทำความสะอาด ปั่นกับน้ำหนึ่งลิตร ตั้งทิ้งไว้ให้ตกตะกอนแล้วกรองสองรอบ นำเฉพาะส่วนที่ข้นไปใช้ในการเป็นส่วนผสม
ตั้ง เอาน้ำหม้อใหญ่ตั้งใส่น้ำตั้งไฟค่ะ ให้เดือด แล้วก็เอากลีเซอรีนใส่หม้อเล็กวางลงไปค่ะ ให้น้ำได้ถึงถึงครึ่งหนึ่งของหม้อใน
แล้ว
ให้ตุ๋นกลีเซอรีนให้ละลายได้ครึ่งหนึ่ง
รอ ครับ
ต่อไปก็เติมผงฟองนะคะ แล้วก็นมแพะค่ะ น้ำนมข้าวค่ะเอาช้อนเขย่าค่ะน้ำเกลือค่ะ เออเอาลงไปข้างในเลย
ยายขอทัพพีอันหนึ่ง
มันจะฟองไม่เยอะ
เนี่ยอยู่ในนี่ไง
โอเค แล้วก็รอให้ให้ละลายหมดแล้วค่อยเติมน้ำหอม
เดี๋ยวคนไปเลย ผมก็สิแพนไปเรื่อย
คนช้าๆหน่อยนะ
คนคนช้าๆหน่อยนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้เกิดฟอง เวลาเราเท
ไปคนไปด้านเดียว
แล้ว
ๆครับ ใช้น้ำหอมได้ยังครับ
ยังค่ะ ต้องรอให้อ่าสมุนไพรทุกอย่างสุกแล้วก็เข้าเนื้อเดียวกันกับกลีเซอรีนค่ะ
จึงใส่น้ำหอมสุดท้าย
ใช่ค่ะ
นี่ครับผม
ก็ไปเทถึงเทพิมพ์ได้ค่ะ
อืม
ตุนละลายแล้วนะคะ เทใส่เหยือกแล้วก็พร้อมที่จะ
เทใส่พิมพ์เลยค่ะ
ลงแม่พิมพ์ค่ะ สีสวยนะ
ตั้งแต่กำลังเอามา
เทเบาๆนะคะ
สิ่งที่ต้องเตรียมคืออะไรครับ แอลกอฮอล์
แอลกอฮอล์ไล่ฟองถ้ามี
อธิบายประโยชน์แอลกอฮอล์ด้วยครับ
ไล่ฟองค่ะทำให้ผิวหน้าสวย
ทำให้หน้าสบู่สวยค่ะ
ครึ่งครึ่งชั่วโมงค่ะ สบู่ก็จะแข็งตัวแล้วก็แกะไป
เพื่อที่จะประกอบเป็น
เป็นใส่แรปได้แค่เพราะว่าป้องกันฝุ่นเข้า
ครับ ครับผม อืม ครับผม นี่คือประโยชน์
พ่นแอลกอฮอล์นะคะ เพื่อที่จะขจัดฟองบริเวณของหน้าสบู่ให้หน้าสบู่สวย
สบู่ที่เป็นตัวอย่างที่แข็งแล้วก็คือกลุ่มที่ผมกำลังเพ้นนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ ครับผมตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ
ฟักข้าว
ฟักข้าวสีแดงๆนะครับ
นมแพะ
เมื่อเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะไปห่อ
แว็ก
รับนะครับ สลันรับ ซึ่งคุณปราณีกับคุณกิติกรกำลังทำการห่อนะครับนี่ครับเราก็มานั่งห่อด้วยกัน จะต้องเป็นทีมงานนะครับ